สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้านำสร้อยคอมือน้ำหนัก 2 บาท 3 บาท แล้วก็สร้อยคอ 5 บาทมาอัปเดตให้ชมกันนะคะสร้อยคอ 5 บาทก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีลายใหม่ๆสวยๆมาอัปเดตให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ฝากลูกค้านะคะ ห้างทองหวังอยากมีกดติดตามช่อง YouTube ห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆลายทองใหม่ๆที่ทางร้านอัปเดตให้ชมกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ที่ลายแรกกันเลยนะคะ มาที่สร้อยคอน้ำหนัก 5 บาทลายแรกกันเลยนะคะ ลายนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นสร้อยคอ 5 บาทลายเบนนะคะ แล้วก็จะเป็นขั้นตุ้มฉลุลายลงยา ขออภัยนะคะ เป็นขั้นตุ้มฉลุลายไม่ได้ลงยานะคะ แต่เป็นฉลุลายแบบไทยๆนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ลูกค้าลองดูนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ความยาวเส้นนี้นะคะ จะยาวอยู่ประมาณ18 นิ้วนะคะ นี่เลยจ้า สวยงามมากๆค่ะ ต่อมานะคะลายที่2ค่ะ ลายนี้นะคะก็เป็นสร้อยคอลายเบนซ์เหมือนกัน แล้วก็ขั้นตุ้มฉลุลาย ตุ้มนะคะ ลูกค้าตรงนี้นะ จะเป็นฉลุลายดอกพิกุลนะคะ แล้วก็จะมีตุ้มขนแมวด้านข้างนะคะสองฝั่งเลยนะคะ ดีไซน์สวยเก๋มากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบสร้อยคอน้ำหนัก 5 บาทลายสวยๆเก๋ๆมีความเป็นไทยๆนะคะ ก็สามารถเลือกลายนี้ไปใส่กันได้เลยนะคะ ต่อมาจ้าลายนี้นะคะ ก็จะเป็นตุ้มดอกพิกุลเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพิกุลนะคะ ด้านข้างนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็น ตุ้มขัดเงานะคะ ตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นลายเบนค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครชอบงานไทยๆงานดอกพิกุลนะคะ เส้นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ลูกค้า มากันที่ลายนี้นะคะ ลายนี้นะคะจะเป็นสร้อยคอลาย8เสาตันนะคะ เป็นงานตันสวยๆนะคะ ลูกค้า เส้นนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตุ้มนะคะ จะเป็นตุ้มดอกพิกุลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกพิกุลนะคะ ตรงกลางนี้ตุ้มตรงกลางนี้ก็จะเป็น ดอกพิกุล ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นตุ้มขนแมวนะคะ ลูกค้า เส้นนี้เป็นงานตันนะคะ สวยมากๆเลย ต่อมานะคะสร้อยคอ 5 บาทงาน8เสาตันนะคะ ลูกค้าเส้นนี้จะเป็นงานขั้นตุ้มนะคะ ตรงกลางนี้จะเป็นตุ้มขนแมวนะคะ ด้านข้าง 3 อันนี้จะเป็นตุ้มขัดเงานะคะ ลูกค้าดีไซน์สวยมากๆเลยนะคะ ดูตัวสร้อยนะคะ ลูกค้า ใครชอบงาน ตันๆสวยๆนะคะ ก็สามารถเลือกลายนี้ไปใส่กับจี้พระสวยๆได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะลูกค้าเส้นนี้นะคะก็จะเป็นสร้อยคอ 5 บาทงานตันเช่นเคยนะคะ เส้นนี้นะคะเขาเรียกว่าลายสีตองนะคะ ไม่ใช่ลายเบนนะคะ เป็นลายสีตองค่ะ แล้วก็คั่นด้วยป้องนะคะ เป็นป้องตัดละป้องฉลุลายนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นคั่นด้วย ตุ้มนะคะ จะเป็นตุ้มขัดเงานะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นงานพิกุลนะคะ ลูกค้า ดีไซน์สวยมากๆนะคะ ต่อมาค่ะเส้นนี้นะคะจะเป็นงานคั่นแบบลายไทยๆนะคะ จะมีความร่วมสมัยเข้าด้วยนะคะ ลูกค้านี่เลยจ้าลวดลายนะคะ ให้ดูงานนะคะ สวยมากๆค่ะลูกค้า นี่เลยค่ะ ตัวสร้อยจะเป็นลายสีตองนะคะ งาน เส้นนี้จะเป็นงานตันนะคะ ลูกค้าใครชอบนะคะ ก็สามารถแคปภาพแล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะลูกค้าลายนี้จะเป็นสร้อยข้อมือน้ำหนัก 3 บาทนะคะ ลายนี้เรียกว่าเลสสายนาฬิกานะคะ เป็นเลสมังกรสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูมังกรใกล้ๆนะคะ ลูกค้านี่เลย มังกรลายคมลายชัดมากๆนะคะ ตัวสร้อยนะคะก็สวยงามมากๆเลย ใครชอบนะคะ อยากจะได้สร้อยข้อมือเส้นนี้ไปสวมใส่ก็สามารถทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะ หากลูกค้าแจ้งว่าเป็นลูกค้ามาจาก YouTube นะคะ ทางร้านลดให้เลย 50% นะคะลูกค้า ต่อมานะคะลายนี้เป็นลายบิด4ชั้นนะคะ จะเป็นบิดซ้อน 4 ชั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะห้อยด้วยตุ้งติ้งหัวใจนะคะ เส้นนี้ก็ห้อยด้วยตุ้งติ้งหัวใจเหมือนกันนะคะ เป็นลายบิดสวยๆแบบนี้นะคะ จะมาทั้งหมด 2 น้ำหนักนะคะ เส้นนี้จะน้ำหนัก 2 บาท ส่วนเส้นนี้จะน้ำหนัก 3 บาทนะคะ ใครชอบงานบิดสวยๆ งานโป่ง เส้นใหญ่ๆแบบนี้ก็สามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ลายนี้นะคะ งานบิดสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า ลายนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะ เส้นนี้น้ำหนัก 3 บาทค่ะลูกค้า ใครชอบเส้นนี้นะคะ ก็สามารถแคปภาพทักไลน์มาได้เลยนะคะ ดูงานนะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆค่ะ ต่อมานะคะลูกค้าเส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะคะลูกค้าน้ำหนัก 2 บาทนะคะ คือจริงๆอ่ะมีตั้งแต่น้ำหนัก 1 บาทนะคะ แต่ว่าที่นำมาเสนอวันนี้นะคะ จะเป็นน้ำหนัก 2 บาทนะคะ เส้นนี้ก็จะเป็นลายบิดนะคะ ขัดเงา แต่ตรงกลางก็จะมีพ่นทรายนิดๆนะคะ เพิ่มดีไซน์ เพิ่มความเก๋นะคะ ให้กับสร้อยข้อมือนะคะ เวลาลูกค้าสวมใส่นะคะ ก็จะแบบว่าสวยนะคะ เล่นไฟดีนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะได้สร้อยข้อมือสวยๆเก๋ๆนะคะ ทางร้านก็มีจำหน่ายทุกแบบทุกดีไซน์ทุกงานนะคะ ลูกค้าสามารถแคปภาพหรือว่าทักไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ทางร้านจะไม่แจ้งราคาทองนะคะ ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะคะ เนื่องจากราคาทองมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นหากอยากทราบราคาทองสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ คลิปนี้ต้องขอลาลูกค้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะมีลายทองใหม่ๆสวยๆปังๆอะไรมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะฝากกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านอัปเดต ลงนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ